โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ intro มา โอเคครับสวัสดีน้องๆ พี่ๆ ทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้เรามาเล่น map ที่เปิดใหม่อีกแล้วนะครับ Anime Royale นะครับผมก็ เย้นะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซู ใช่นะครับ ใช่นะครับ ก็เป็น map ที่เพิ่งเปิดได้ เมื่อเวลา ไม่กี่นาทีที่แล้วอ่ะพูดงี้ดีกว่านะครับ แต่ว่ากูก็คงลง5 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะหรือไม่ก็ลงพรุ่งนี้เช้าอะก็รอดูแล้วกันเด้อ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะพาทัวร์นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วใช่ปะ นี่พอกด shift ก็จะวิ่ง อันนี้จะเป็น leaderboard level นะครับ โอ้มันขยันกันจังวะ ใช่เหรอเนี่ย มันไม่ใช่ ผมพูดใหม่แล้วกัน มันเปิดเกือบชั่วโมง มันเกือบชั่วโมง ไม่ใช่ชั่วโมงครับ เกือบ นะครับ เพราะว่ามันเปิดตอน4 ทุ่ม ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็น map เปิดใหม่นะ อันนี้ CODE เดี๋ยวเราจะแจก CODE ด้วยนะครับ ก็ คนแรกก็ CODE ที่ มีกัน ทุกเกมนะครับ ต่อไปก็ SubToMozKing นะครับ ต่อไปก็ SubToVanilla เหรอ ใช่ไหมนะ นี่นะครับก็เริ่มมาก็ได้3 CODE นะครับ ผมก็ เรามีเพชร1,200แล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปสุ่มนะครับ ก็ จะเป็นแบบลงไม้อย่างนี้นะครับ โอ้ไม่เก่านะ จะมีเป็นเซนนิสึคุยกับแชงนะครับ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ ก็จะมีหมวกของ ตาเหี่ยวนะครับ มีฮอกอันนี้จะเป็นโงกุลนะครับ เวจิต้านะครับโงกุล อันนี้เป็นทังใช่ไหม ทังใช่ไม่ใช่ทังอุ้ยอะไรของกูเนี่ย อันนี้โงกุลอันนี้ลูกของโงกุลใช่ไหมลูกโงกุลกับเวจิต้าโอเค อันนี้บูม่านะครับ อันนี้บูม่าตอนเด็ก ใช่แหละนัตสึนะครับ อันนี้นัตสึใช้นี่หรือเปล่าสีคนละแบบ โอเค ตู้ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีเป็นโซโลนัตสึตัวดัมเปอร์เลย ก็มีพิกโกโลนะครับ แล้วก็อันนี้ไอ้กันไกรนะครับ แล้วก็โกโจนะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มเลย โอเค อันนี้ก็มีตู้เดียว คือมันเพชรมันจะบอกหรือเปล่าว่าเราจะได้แบบ ไม่น่าบอกละโอ้ได้ legend มาครับเป็น เอ๊ะหนังสือถูกละ แค่นี้ใช่ไหมเพชรให้กูแค่นี้ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวพี่ใส่หนังสือ ไอเทมก็มีเป็น reroll นะครับ7น่าจะเอาไว้เปลี่ยนพวก ที่ใส่นะครับแล้วก็เป็นเหมือนกันทุกเกมเนาะ ตอนนี้พี่ก็มีอยู่400เพชรนะครับก็ มันมีอะไรทำอยู่ไหมอะ อีโวนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่ไม่ใช่ไม่มีไอ ตัวระดับ mythic นะครับ นี่นะเดี๋ยวไปที่ดูพวก skill นะครับ มีคาคาชิอันนี้ raid นะครับไม่รู้ว่าเปิดหรือยังเดี๋ยวพาไปดู ก็จะมีโอ้ อันนี้จะเป็นรูป AK เลยนะครับก็คือจะบวก damage นะครับแล้วก็อันนี้เป็นรูปตาจะบวก range นะครับระยะนะ อันนี้ก็จะลด คือตีเร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นธนูนะครับก็เพิ่มระยะมันก็ เหมือนกันนะครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนพวกโมเดลเนาะ ให้มันดูแบบเท่ขึ้นก็เพิ่ม damage เนี่ย assassin ตีเร็วขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็อารมณ์เหมือน Lich นะครับก็ ตัวบวกเงินนะครับ sniper เพิ่มระยะก็ speed ตีเร็วโอเค Jester นะครับก็บวก dam นะครับก็ นี่ก็อะไรเนี่ยเวทเหรอ บวก5ระยะตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ นี่คือไม่รู้นะครับ มี Phoenix นะครับ มี Warlord แล้วก็มี Monarch นะครับ อันนี้ก็น่าจะสุดละสุดๆวางได้1ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะสุ่มเล่นๆให้ดูนะครับ นี่ได้แต่ AK นะครับ อันนี้ มีให้แลกตัวนะครับต้องใช้เงินซื้อแล้วก็มาเข้าหรือเปล่าน่าจะใช่นะ อันนี้กิลนะครับยังปิดประตูอยู่เลยนะครับถือว่างกจัด โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นหนึ่งตานะครับคุณดูก็ อุ้ย ครับอันนี้เข้าห้องเลยขออนุญาตเลยนะ อันนี้คือยังไม่โหลดนะโอเคโหลดละ พอเราเข้ามานะครับก็โอเค โอ้มอนมันเร็วมากเลยนะ โอเค วางนัตสึ นัตสึเราตีแรงกว่าครับก็ขออวดนิดนึงเนาะ260เรา280นะครับ หมดจะ อ๋ออันนี้คือเลือกว่าเราจะตีแบบตัวไหนตัวแรกหรือตัวอะไรยังไง ก็น่าจะมี15อ๋อมี10 wave เองนะครับคนดูนี่นะ อันนี้ก็เป็น enemy นะครับที่แบบเหลือรอดอยู่นะครับ อันนี้ก็โหมดนะครับก็ easy นะครับ ถือว่าโอเคนะ โอเคตอนนี้หนังสืออัพแม็กเรา1,500ตีแรงจัด คือกูไม่ต้องมีแล้วล่ะ mythic อะ โอ้ยอ้าวโอ เคมีการทำให้กูตก map ด้วยขออนุญาตว่ายน้ำนะ โรนัลโดว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ อย่างนี้มีตัวเงินใช้แค่หนังสือก็เล่นได้หลายด่านจัดเลยนะ เพราะว่ามันได้เงินง่ายจัดเลยดูดิเต็มแบบ แป๊บเดียวอะดูดิเนี่ย โอ้แต่โอ้โอเค มอนเลือดเยอะอยู่นะครับคนดู เมื่อกี้คือเลือด2,500นะ โอเคถือว่ามันก็ไม่ได้เวอร์ OP ขนาดนั้นนะ ผมเอากรรไกรมาสู้นะ โอ้โหค่า1,100โคตรแพง มันอาจจะโหดนะครับ แต่รอบนี้พี่เกลือนะคนดูคือกูไม่ได้ mythic ตั้งแต่เริ่มนะครับก็ ไม่มีแรงเล่นแล้วนะครับ อันนี้คือมันบั๊กใช่ไหม ออกก่อน อันนี้น่าจะตีแบบตัวเดียวนะครับดูจากทรงแล้วแบบ เล็งแค่หนึ่งตัวนะมันเลยวงได้ขนาดนั้น อ๋อนี่ไงพออัพไปมันก็มีวงแล้ว อ๋อมันมีวงอยู่แล้วผมตาฝาดนะครับ โอเค จบได้มา 145 นะครับคนดู 145 เพชรต่อด่านนะครับ ก็ โอเคแหละ เนาะใช่ไหม ใช่แหละ อันนี้คืออะไร อ๋อ CODE นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมก็งงนะ อันนี้จะมี FK World นะครับ ก็โอเค ก็ด่าน ไม่ใช่ด่าน ก็แมปตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ คุณดูก็ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกดแชร์ โอเค ก็ ประมาณนี้ อันนี้ก็เอาไว้อัพเวล มอนนะครับ ตามหลักเกมเลยนะครับ เดี๋ยวกูสุ่มโชว์อีกรอบนึงแล้วกัน อยากเห็นใช่ไหมล่ะว่าแบบจะได้โกโจเปล่า แต่ว่ามันลุ้นตั้งแต่ตรงหน้านี้เลยนะ แต่ว่าคือเราเห็นตัวเราก็รู้แล้วล่ะว่าเราได้หรือเราเกลือจริงๆอ่ะ มันไม่ต้องเดาหรอกเนาะ โอเคครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจะพูดไปรอบที่2ทำไมเนี่ย โอเค เจอกัน